สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MARKeTAL ช่องที่จะนำสาระความรู้ดีๆ ที่สามารถนำไปใช้ในการทำงาน มาฝากให้กับทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีtopic ต่อเนื่องในเรื่องของ Paid Digital Marketing นะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดไปถึง Facebook นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Google กันบ้าง Google เนี่ยนะคะเขามีproduct หลายตัวมากๆเลยนะคะ ให้เราเลือกใช้กันนะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า Google Ads เนี่ยหรือว่าการทำการตลาดบน Google เนี่ยมีอะไรบ้างและมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เชื่อได้ว่า Google เนี่ยเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งในใจของหลาย ๆ คนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถเข้าไปค้นหาอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นจะไปซื้อสินค้า หรือว่าจะไปหาความรู้ต่างๆ หรือวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่ง Google เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อมูลไว้จำนวนมากเลยนะคะทำให้แพลตฟอร์มของ Google เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ได้รับความน่าเชื่อถืออย่างสูงเลยนะคะ ในการทำการตลาดต่างๆ Google นะคะก็พัฒนา product ต่างๆ ที่สามารถใช้ในการทำการตลาดนะคะ เนื่องจากว่าทั้งเขามีtraffic เยอะ แล้วก็มีข้อมูลจำนวนมากนะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถผลิตเครื่องมือที่สามารถทำการตลาดได้อย่างตรงจุดนะคะ และมีฐานลูกค้าจำนวนมากนะคะทำให้เราเวลาทำการตลาดเนี่ยเราสามารถ reach คนได้จำนวนมาก ดังนั้นนะคะ Google เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งโครงสร้างแคมเปญของ Google นะคะ ก็จะค่อนข้างคล้ายๆกับ Facebook นะคะ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดเนี่ยก็สามารถไปดูคลิป Facebook Ad ด้านบนได้เลยนะจ๊ะ ทีนี้จะบอกก่อนว่า Google กับ Facebook เนี่ยวิธีการคิดเงินของเขาจะแตกต่างกันสำหรับ Facebook นะคะเขาจะเป็น impression หรือว่าจำนวนการมองเห็นโฆษณาของเราเนี่ยเป็นหลัก แต่ว่าสำหรับ Google เนี่ยเขาจะคิดเป็น cost per click หรือว่าจำนวนเงินที่ใช้ต่อหนึ่งคลิกค่ะ ดังนั้นเวลาเราทำอะไรเนี่ยก็ต้องคิดคำนวณไปถึงว่าสิ่งที่เราต้องการหรือ target ที่เราต้องการเนี่ยคืออยากได้ cost per click ประมาณเท่าไหร่แล้ว budget จะเป็นเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นสิ่งแตกต่างเล็กๆ น้อยๆนะคะของ Facebook กับ Google ทีนี้ Google ก็มีproduct หลากหลายอย่างที่ว่าไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Google เนี่ยเขามีproduct อะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ product ตัวแรกของ Google นะคะ เรียกได้ว่าต้องเป็นตัวนี้แน่นอนนะคะ ก็คือ google dot com นั่นเอง ซึ่งใน google dot com นะคะ มีพื้นที่การโฆษณาอยู่หลักๆ สอง ที่ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะคะก็ browse ไปที่ google dot com เสร็จแล้วเราก็ search สิ่งที่เราต้องการค้นหานะคะ ก็จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมา เช่นสมมุติว่าเราสนใจเกี่ยวกับเสื้อยืดนะคะ เรามา search กัน เสื้อยืด อ่า ทีนี้นะคะ เราจะเห็นคำว่าโฆษณาสองที่ด้วยกันเนาะ มีด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ สองตัวนี้คือโฆษณาคนละตัวกันนะคะ มาดูกันว่าแต่ละตัวแตกต่างกันยังไง โฆษณาแบบแรกของ Google นะคะก็คือ เอส อี เอ็ม หรือ Search Engine Marketing ก็คือการทำโฆษณาผ่านการตั้ง keyword ที่คน search ใน Google นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราเป็นโรงงานเสื้อยืดนะคะ แล้วเราก็อยากจะโชว์โฆษณาไปให้กับคนที่สนใจ เกี่ยวกับเสื้อยืด เราก็จะใส่ keyword ว่าเสื้อยืด จากนั้นโฆษณาก็จะโชว์เมื่อลูกค้า search คำว่าเสื้อยืดค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็นต้น เช่นโรงงานยืดเป่าเนี่ยเขาก็จะเขียนว่ารายละเอียดของโรงงานเขามีอะไร เขารับทำอะไรบ้างคร่าวๆนะคะ นี่ก็จะมีตัวที่เป็น เอส อี เอ็ม หรือ Search Engine Marketing เนี่ย ก็จะมีคำว่าโฆษณาหรือว่า Ad อยู่ข้างหน้านะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็เป็นผลการค้นหาทั่วไปนะคะ ไม่มีคำว่าโฆษณาด้านหน้า ทีนี้โฆษณาตัวที่สองบน google dot com นะคะ เรียกว่า Shopping Ad ตัว Shopping Ad เนี่ยก็คือเหมือนกับเราใส่แคตตาล็อกสินค้าเข้าไปค่ะ ให้กับ Google เสร็จแล้ว Google เนี่ยจะทำการเลือกสินค้าขึ้นมา สินค้าที่ match กับการ search นั้นๆค่ะขึ้นมา แล้วก็โชว์ทางด้านขวามือที่เราเห็นนี่นะคะ อย่างอันนี้นะคะ Uniqlo เนี่ยก็ทำแคตตาล็อกสินค้าของเขาเอาไว้ ซึ่งมีสินค้าหนึ่งตัวนะคะ ที่ match กับการ search คำว่าเสื้อยืด มันก็จะโชว์สินค้าที่เป็นเสื้อยืดขึ้นมานั่นเองนี่ อื่นๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ พอในนี้เนี่ยมันจะเป็น Product Shopping ของ Google นะคะ แต่ว่าไม่ใช่การโฆษณา ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่เราสนใจที่เรา search ไว้ได้เลย แต่การโฆษณาเนี่ยก็คือจะทำให้คนอะเห็นแล้วก็คลิกเป็นอันแรกนะคะ ก็คืออย่างที่เราเห็นโฆษณาของ Uniqlo นั่นเอง อ่า อันนี้ก็คือสองโฆษณาหลักๆบน google dot com นะคะ ต่อไป Product ต่อไปของ Google ก็คือ youtube dot com ไปเราไปดู youtube dot com กันจ้า ทีนี้ YouTube นะคะ ก็หลักๆเนาะแพลตฟอร์มเขาขายอะไร ขายคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอใช่ไหม ดังนั้นโฆษณาส่วนใหญ่ของ YouTube นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของวิดีโอนะคะ วิดีโอเนี่ยก็จะมีวิดีโอสองแบบ คือวิดีโอที่สามารถ skip ได้กับวิดีโอที่ไม่สามารถ skip นะคะ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยต้องการจะเห็นผลแบบไหน ต้องการให้คนเนี่ยดูโฆษณาตั้งแต่ต้นจนจบ หรือว่าสามวิแล้วเกิด brand awareness อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ว่าอยากให้คนรับสารจากโฆษณาเราแค่ไหนเนาะ สมมุติว่าเราไปดู Trinity กันนะคะ ดูวิดีโอวิดีโอหนึ่งเนาะ Hidden Tag วิดีโอก็จะมีก่อนวิดีโอหลังวิดีโอหรือกลางวิดีโอแล้วแต่ว่าคนที่ลงวิดีโอเนี่ยเขาเซตยังไงเนี่ยอย่างอันนี้ค่ะวิดีโอขึ้นมาตอนแรก มันก็จะขึ้นเป็นวิดีโอค่ะ เราสามารถ skip ได้นี่เป็นวิดีโอ skip ได้ แล้วก็จะมี ad ขึ้นข้างๆเนาะซึ่งโฆษณาตัวนี้เนี่ยก็จะขึ้นตลอดเลยนะคะ ก็จะขึ้นด้านขวาไว้ เผื่อว่าคนเห็นโฆษณาตอนแรกแล้วแล้วแบบเออเพิ่งตัดสินใจว่าอยากเข้าไปดูก็มาคลิกด้านข้างได้นะคะ หรือว่าถ้าบนมือถือเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่แถบด้านล่างของวิดีโอ และนี่ก็คือ Product ตัวที่สองของ Google และอย่างต่อไปนะคะก็คือ Google เนี่ยเขาก็ทำ Connection กับเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะไปโชว์โฆษณาที่สามารถทำผ่านแพลตฟอร์มของ Google Ad ได้เลยนะคะ ก็อันนี้เขาจะเรียกว่า Google Display Network ซึ่งส่วนใหญ่ของโฆษณานะคะ จะมีรูปภาพประกอบไปกับตัวข้อความนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นเว็บ M Thai นะคะ ก็เป็นหนึ่งใน Google Display Network ของ Google นะคะ ก็ อย่างอันนี้เป็นแบนเนอร์อันบนสุดเลย ดูง่ายๆนะคะว่าเป็น ad จาก Google หรือเปล่าเนี่ย มันจะมีตัว i อยู่ตรงนี้ค่ะ พอเราเอาเมาส์ไปเลื่อนดูนะคะ มันก็จะขึ้นว่าโฆษณาโดย Google Display Network ของ Google นะคะ มันก็จะมีแบบ สอง แบบ อย่างแรกนะคะ ก็คือเราไม่สามารถ target เฉพาะเจาะจงเว็บไซต์ได้ แต่ว่าเราสามารถเลือก topic ที่เราต้องการจะลงได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อ Google Ads ได้เลย อย่างที่ สอง ก็คือเราอยากได้พื้นที่ที่มันพรีเมียมขึ้นมาในเว็บไซต์ต่างๆ ที่มี connection กับ Google นะคะ เราก็สามารถเลือกเว็บไซต์ได้ แล้วก็เลือก placement เลือกที่วาง ad ได้ค่ะ ที่เขาเปิดขาย อันนี้เนี่ยจะทำในแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Display and Video สามร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดกันรายละเอียดต่อไป อันนี้ก็มีประโยชน์สำหรับแบรนด์นะคะ ที่ต้องการจะโชว์รูปภาพวิดีโอต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ต้องการ placement ที่มันพรีเมียมขึ้นมา ราคาก็จะสูงกว่า Google Display Network นะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือ Google เนี่ยก็มี connection กับแอปพลิเคชันต่างๆเหมือนกัน ก็จะมีโชว์ ad เป็นแบนเนอร์นะคะในแอปพลิเคชันต่างๆ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ อย่างเช่นอันนี้แอป P L A G U E นะคะ เป็นแอปเกมนะคะ ที่เกี่ยวกับโรคระบาด ซึ่งสอดคล้องกับโควิด สิบเก้า ตรงนี้มาก ถ้าไปเล่นเราจะชอบกันเนาะ ก็จะมีแบนเนอร์ด้านล่างเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะลบแบนเนอร์นี้ออกไปเนี่ย เราก็ต้องซื้อแอปนี้นะคะ ถ้าแอปฟรีก็จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมา อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของการโฆษณาบนแอปพลิเคชันต่างๆ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ Google จะมี Product ที่เรียกว่า Smart Display หรือว่าการทำ Remarketing นะคะ ก็คือเราอัปโหลดแคตตาล็อกสินค้าของเราเข้าไป ทีนี้ Google นะคะก็จะไปโชว์โฆษณาให้กับลูกค้าที่มีความสนใจในสินค้าของเรานะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าการทำ remarketing สมมุติลูกค้าเคย search สินค้าของเราหรือเข้าไปดูสินค้าของเรา เราก็สามารถไปโชว์ ad ซ้ำเพื่อให้เขาเห็นแล้วก็ซื้อสินค้ากับเรา เพื่อเหมือนเป็นการ remind เป็นการเตือนเขาว่าเนี่ยเขาเคยสนใจสินค้านี้นะจะซื้อไหมอะไรเงี้ยค่ะ และนี่นะคะก็คือ Google Ads เบื้องต้นนะคะ เราก็จะได้เห็นว่า Product ของ Google เนี่ยมีหลากหลายมากเลย เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ในการทำโฆษณาหรือการทำการตลาดของเรานั่นเองนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe ช่อง MARKeTAL ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคอนเทนต์สาระความรู้ดีๆ ที่สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ